สวัสดีค่ะหัวกับรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการปันแปมโชว์นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลกัน ไปดูปูกันนะคะ นี่ปู
ปูนี้มันพิเศษไง ขอดูที่ซองเขาหน่อยสิครับ ไหนขอดูหน่อยเฮ้ยกลับด้านแล้วปันแปม เอ๊ะ ถูกด้านแล้วปันแปม <laughs> อ๋อ มันเป็นขนมปังปูพิเศษใช่ไหมที่สามารถมันเป็นรูปปูแล้วเราก็เด็ดบาง
แปลงร่างนะคะเป็นปูแปลงร่างปูพิเศษนะคะ
แล้วเราก็เด็ดบางส่วนมันออกใช่ไหมอย่างของแปมแปมก็เด็ดแขนออกก็จะเหลือเป็นตัวอะไรเอ่ย
นี่นะคะ นี่นะคะที่เขาบอกมาให้นะคะ
มีรูปอะไรบ้างแมลงปอ
แลนโป
แล้วตัวนี้ล่ะ
ก็ไม่รู้
<laughs> ของเจ๊ปันปันล่ะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นหนอนหรือว่ากำมืออะไรก็ไม่รู้นะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่นะคะหนอนนี่ก็เป็นปูนะคะ แล้วอันนี้ก็คือปูที่เขาให้มาก็จะรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ แล้วแล้วนี่ก็น่าจะเป็นหนอนหรือว่ากำมืออะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็เป็นสองนิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเลขเลขเลขอะไรเนี่ยหรือว่ากระดาษ
แบมือหรือเลขสี่ใช่ไหม
อืมแบบมือหรือสี
อ๋อ งั้นเราเริ่มแกะของใครก่อนดี
ของที่สำคัญก่อนกว่า
โอเค
อ่ะเราต้องไปหากรรไกรก่อนนะคะ นี่ค่ะกรรไกรมาแล้วกรรไกรเป็นของมีคมนะคะ แล้วก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ตัดแล้วบอกน้องๆด้วยนะว่าข้างในมีอะไรอะไรแบบแบมมันยังไม่ลึกพอ มันยังมีตรงนี้ ยังไม่ลึกพอ ต้องตัดเลยสีเส้นสีชมพูอันนั้นแหละ แต่มันเริ่มมีกลิ่นขนมปังโชยออกมาแล้ว
ระวังนิ้วนะลูกนะ
ต้องตัดไม่ได้ฉีกเอาเลยดีกว่า
นะ เออฉีกจริงๆฉีกก็ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวจะฉีกตรง
เอ้
อีกฝั่ง
นี้ออก
ยเดี๋ยว
หนึ่งอ่ะ
ให้เลย
โอ้นั่นไง นั่นไง โอ้โห
มาอาถุงหนึ่งก็จะมีสองอันนะคะ เก็บกันไกลก่อนนะคะ
ไหน ขอดูขนมปังสิเป็นยังไงบ้าง
ถุงหนึ่งก็จะมีสอง
โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
น่ากินสุดๆเลยค่ะ
อืมกลิ่น
ก็จะเป็นลูกปูนะคะ
ดักจะทำไงอ่ะ
โอ้เป็นรูปปูอย่างนี้ เอ้ยระวังระวังระวัง แล้วทำยังไงลูก อ่าไหน
ก็
ขอความช่วยเหลือหน่อยครับ
ตามที่เขา บอกนะคะ
อ้าวดูตามแบบเลยเนาะอ้าวแปลงร่างแบบที่หนึ่ง
ขั้นแรกเป็นรูปปูอย่างนี้นะคะแปลงร่าง
ดูตัวอย่างปันแปลงร่างแบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่งก็คือ
เด็ดส่วนไหนออกบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ดส่วนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ดก้ามออก
เด็ด แค่กล้ามนะคะ แค่กล้ามตรงนี้
อ่า
อ่ะดึงค่อยๆดึงค่อยๆไม่ต้องบี้มาอ่า
อ่านั่นแหละ
แล้วเรากิน
ไม่ไม่ไม่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อะไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วางไว้ก่อน แปมแปมวางไว้ก่อน ไม่เป็นไรดี
เวลาดึงเนี่ยนะเราต้องระวังนิดนึงนี่ต้องดึงค่อยๆดึงอย่างนี้ อ่า
และส่วนที่ดึงไปแล้วทำยังไงครับ
เก็บไว้นะคะ
กินสิครับ
อ่ากินค่ะ
กินเลย
ขอชิมก่อน
รสชาติเป็นไง
อ่ะชิมรสชาติสิ
ก็เหมือนอาหารปลาธรรมดา
เคยกินอาหารปลาเหรอครับ อ้อย
ไม่มีรสชาติ
มันอาจจะต้องจิ้มนมหรือยังไง ไหนดึงต่อไปส่วนไหนครับ
ปูไร้กล้ามนะคะ
ปูรายการเราจะแปลงร่างเป็นแมลงปอ
อ่าดูตามตัวอย่างนี่ดึงกี่ชิ้นปันปัน
ดึงอีกสองชิ้นนะคะ
ดึงกี่ชิ้น สองชิ้น
ดึงตรงนี้ ส่วนนี้นะคะแล้วก็ส่วนนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เก็บข้างบนไว้ค่ะดึงสองส่วนล่างนี้ค่ะ
สองส่วนล่างนะคะ
ทำไมมันต้องมีเส้นอย่างนี้ด้วยอ่ะ
พูดผิดนะคะไม่ดึงอันนี้ค่ะดึงอันนี้กับอันนี้นะคะ
อ่า
ลาย
ดึงขาสุดท้ายกับขาเบาๆนะคะเบาๆ
ตรงนี้เป็นลายนะคะตรงนี้ด้านหลังกับด้านล่าง
ค่อยๆใส่นิดนึง อ่า ก็ดึงสองข้างดึงสองข้างให้เสร็จ
ก็จะมี
ได้เป็นแมลงปอ
ยังยังอีกข้างหนึ่งฉีกอีก
ขึ้นมาข้างหนึ่งนะคะข้างหนึ่งก็อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะดึง
เอาเบาๆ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 เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวนะดึงอย่างนี้ค่อยๆเอานิ้วจิกลงไปนิ้วโป้งกดลงไปตรงตรงส่วนที่ต้องการจะแบ่ง อ่าอย่างนั้นแหละค่ะไม่งั้นมันจะกระชากออกทั้งหมดอ่าได้ละโชว์ซิเหมือนในรูปหรือยัง
ได้แล้วเป็นแมลงปอแล้วนะคะเหมือนในรูปแล้วนะคะนี่ค่ะ
ฟิ วแมลงปอบิน วิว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 ไหนน้องลองฉีกสิฉีกแขนออกให้หมดเลย
ดี
ฉีกออกให้หมดตัว
เดี๋ยวเจ๊ฉีกให้มา อือ
อ่าอย่างนั้นแหละ
ก็
อ๋อ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงบีออก
ถือเหมือนขนมปังนั่นแหละ
อ่าอย่างนั้นแหละค่อยๆเบาๆแล้ววางไว้
ไม่แนะนำมาในคลิปนี้
ยังไม่เสร็จจะแปลงร่างเป็น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยนะ
โทรศัพท์
ต่อต่อเอาตัวนี้ก่อนตัวที่สองได้แล้ว
โอเค เหมือนแล้วครับต่อไปได้เลยตัว โทรศัพท์มือถือ
บอง
ฮัลโหลสิเนี่ยเฮากินตาปูไปแล้วครับ
ขับ
ฮัลโหล แปมแปมเหรอครับ
โอ้ย
คุยอย่างนั้นมันวอกกี้ทอกกี้แล้ว
ฮัลโหล ท็อกกี้ท็อกกี้
โอเค
ตัวนี้
วอกกี้
ชิ้นส่วนนี้
ขำกลิ้งเลยนะคะ
ครับผม
สามารถแปลงร่างเป็นภาพนี้ได้เลยนี่ไงก็ดึงหนอนอย่างนี้
อ๋อนี่ไง
ตู
ให้ให้เพื่อให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
สามารถแปลงร่าง เป็นหนอนให้ได้เลยนะคะดูสิคะ
อ๋อใช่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 
เป็นหนอนได้เลย
อ้าว
นอนหรือกำปั้นก็ได้นะครับ
กำปั้น
นี่เหมือนเป็นกำปั้นตรงนี้เป็นนิ้ว
หันให้เพื่อนดูหันให้เพื่อนดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อย
นิ้วนิ้ว ตรงนิ้วเป็นนิ้วโป้งนิ้วอะไรแบบนี้นะคะเป็นเหมือนเป็นกำปั้นที่กำอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ
อ้าวทีนี้ดูนะ นี่ไง
เต็มเต็มเต็ม
เอานี้ออก
เต็ม เต็มเต็ม
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ภาพนี้ไหม
เต็มเต็ม
ใช่ต้องเอาต้องเอาตรงนี้ออกเอาตรงกล้ามนี้ออกนิดนึง
เอาตรงกล้ามออกนะคะ
อืม
อย่าบังบังเพื่อนสิคะปันปัน อ่ะ
อย่าพึ่ง
เอาเลยเอาเลยเด็กเล่นเต็มที่เลย
อย่ากระชากกัน
เฮ้ย เฮ้ยบอกอย่าพึ่ง
โอเค
อ่า
ติดสกอตเทปไปหาสกอตเทปกันเลย
ไม่
ขนมปังเนี่ยค่อนข้างจืดนะคะเราเลยต้องมีตัวช่วยนะคะคือ นี่เลย
อะไรบ้างเอ่ย
เนยถั่วนะคะ
กับอะไรเอ่ย
กับช็อกโกแลตครีมช็อกโกแลตอะไรไม่รู้นะคะ
ก็ช็อกโกแลตบีบไงแปมแปมหนูชอบเนยถั่วมากเลยหนูเห็นในรายการอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่าตักออกมา
รายการปันแปมโชว์ไง
อ่า
ตักมาทาค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่
ไม่ผ่า
ขนมกินได้ล่ะ
ก็เนี่ยขนมกินได้ ขนมก็กินได้ทุกอันอะ
อ่า ชิมดูสิคะ
เอ้ยไม่ใช่
ของเล่นกินได้
แปมแปมลองชิมดูหรือยังเนยถั่วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอทำเอง
เป็นไง
พ่อทนไม่ไหวแล้ว พ่อขอลองบ้าง จิ้มให้หน่อย
พ่อทนไม่ไหวแล้ว
จิ้มให้พ่อหน่อย เจ๊ปันจิ้มให้พ่อหน่อย
พ่อยิ้มได้แล้ว
ไม่ไม่ต้องเขี่ยแล้ว
โอ้ยโอ้ย
คุณพ่อบอกทนไม่ไหวแล้วค่ะต้องกิน
นี่นะครับเนยถั่วนะครับ อื
ไม่ต้องเขี่ยแล้ว
ม อืม
อร่อยขึ้นไหม
อร่อยขึ้นนะคะแล้ว แล้วเรา สามชิ้นนี้เราลองช็อกโกแลตเนาะ
อือหือ
เป็นไงครับ
อาจจะมีเด็กบางคนที่แพ้เนยถั่วเนาะ
แล้วก็ใช้ช็อกโกแลตได้นะคะ
อ่าอ่าลองดูช็อกโกแลตหน่อย
รู้เคยเคยมี
เหรอ
ยิ่ง
อ่าแม่เทให้แล้วลองชิมดู
อืม เป็นไงบ้าง
โอ้โห
อร่อยมาก
พี่ปันตาโตเลยไหนดูสิ
อืม พี่แปมยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆครับ
อือหือ แป้งพูดด้วย
เป็นไงครับพี่แปม
ขอโทษนะคะที่พี่แปมไม่พูดอะไรเลย
อืม
เพราะว่า
ทำไมตอนโชว์ของกินทุกทีพี่แปมชอบไม่พูด
อ้าวเป็นไง
บ๊ายบายสำหรับวันนี้นะคะ ขนมปังปูแป้งร่างของเราก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ
อืม
แล้ว
แป้งคะเนยถั่ว
แปมแปมไม่ลาเพื่อนหน่อยเหรอคะ
แป้งแป้งเดี๋ยว
และ
แปมแปม
เนยถั่ว
แล้ว ขนมปังนี้ก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ
อ้าวลาเพื่อนดีๆอร่อยใช่ไหม
ก็ สนุกแล้วก็อร่อยนะคะแล้วก็ เป็นของเล่นที่เพิ่มเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ อาจจะให้ซื้อให้เด็กๆเล่นนะคะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะพอดี น้าของพี่ปันปันกับพี่ปันปันซื้อมาฝากก็เลยเอามารีวิวกันนะคะ
จ้ะ
และสำหรับ
ถ้าเกิดใครอยากได้ inbox เข้ามาเลยนะครับ
ขอบคุณที่ให้ขนมปังปูอันนี้มาเพื่อให้ได้รีวิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
บ๊ายบายเร็วๆนะคะ
แปมแปม
แปมแปม
บ๊าย
นิ่งอยู่อย่าง
ให้เพื่อนเพื่อน
บาย
เดียวเลยแปมแปม
<laughs> บ๊ายบายครับแปมแปม
แปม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 บายบายเพื่อนก่อน แปมจ๋า